วันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่ เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วย ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ไปทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่ ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร